ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันที่แปลงข้าวโพดนะครับ ซึ่งเป็นข้าวโพดปลูกในนา เป็นข้าวโพดแล้งเนาะเขาเรียกข้าวโพดแล้ง แล้ววันนี้ผมก็ได้มาบินโดรนนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ก็แปลงข้าวโพดนี้ก็
เขียวดี
เขียวดีแล้วก็
พี่พี่ชายชื่ออะไรน้อง
เออ
ฮะวิรัตวิรัต
อ๋อแปลงของพี่วิรัตเนาะ
อ่า
อยู่แถวนี้เขาเรียกว่า
บ้านแก่งหมู่ห้า
บ้าน หมู่ห้าเนาะครับ
หมู่ห้าบ้านแก่ง
เป็นอะไรกับพี่สุดใจอ่ะ
เป็นแฟน
อ๋อพี่สุดใจไม่มา
ครับไปซ่อมข้าว
ไปส่งข้าว
แล้ว อาร์ ดี นี่ใช้มานานยังครับ
เพิ่งใช้ครั้งแรกครับ
ครับครั้งแรกคือปีนี้
เขียว อ่าใช้ครั้งแรก
ปีแรกแล้วใช้ใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงครับ
ปีแรก ดีเขียวดี
อืม
งามดีใบดี
รู้สึกจะใบตั้งใบอันนี้ดีเนาะเขียว
ครับ ใบเขียวดีอะไรดี ถ้าคนยังไม่เคยใช้ก็ลองใช้
ใช้ก็ ครับ อยากให้ลองไปใช้ดูเนาะ
ครับ ใช้ในนาก็ได้
ครับฉีดได้หมดทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่าง
ไม้พืชไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับฉีดได้หมด
ครับ
นี่ถ้าเราฉีดทุกวันไม้ดอกก็จะออกดอกดีแล้วก็ดอกไม่ค่อยร่วง
อืม
ถ้าฉีดไม้ผลก็จะออกดอกให้ลูก ดก
ครับ
ครับ ฉีดในนาข้าวข้าวก็ต้นข้าวจะแข็งแรงนะครับ
เขาบางคนเขาไปใช้แล้ว
รวง อ่าดี
ดีแข็งดีเข้าได้ดี
อืม อ่า
เข้าเม็ดเต็งดี
ครับ
แล้วที่มันโล่งๆแต่ต่อยนู่นน่ะมันเป็นอะไรนะพี่
ไหน
นู่นน่ะตรงกลางตรงกลาง
ไหนครับ
โอ้อันนั้นน้ำเยอะไปหน่อยฝนตกเนาะน้ำขัง
น้ำคัง
เลยทำให้ข้าวโพดชะงักไปนิดนึง
มันพืชไอ้ปุ๋ยพื้นผมใส่น้อย จริงๆปุ๋ยพื้นมันต้องใส่อย่างน้อยสามลูก หรือสี่ลูก ต้องอัดลงไป
อืม
พื้นให้ได้ นี่นี่
รองพื้นรองพื้นน้อยไปหน่อย
ที่นี่เขาใส่เป็นสิบลูกเลย
โอ้
ของเขา
แต่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
อืมแต่เขายังไม่ได้อัดบนเลย
เออ
บนเขายังไม่ได้อัดนะนี่
ใส่แต่รองพื้นอย่างเดียว
ลองพื้นเดียว
อืม สรุปแล้ว อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเราใช้แล้วเขียวเนาะพืชเขียว
เขียวดีไอ้ทนแรงดี
อืมเขียว ทนแรง
พืช
ทน
โตไว
โต
โตไวใบใหญ่
ครับ วันนี้ก็ มาดูแปลงข้าวโพดแล้วก็ สดชื่นเขียว ก็วันนี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
Take off.
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนชีวิตไหล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี